สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อ ในต้นเดือนมิถุนายนก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมิถุนายน วันที่สิบมิถุนายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษเนาะ อย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษ เพราะว่ามันไม่ดีมามันไม่ได้มีบ่อยนะครับ ลดสองต่อเนี่ยก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตากลับมาแล้วในซีรีส์ว่าพื้นวาสนา เพราะเราไป โฟกัสกับดาวตรีเทพย้ายเยอะเนาะ เพราะว่าสามดวงเลยอะแล้วต้องทำคลิปต่อเนื่องกันมาแล้วรายเดือนอีก มันก็เลยหายไปเลยในช่วงหนึ่ง ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ เป็นซีรีส์พื้นวาสนาด้านของการเงินครับ รอบนี้เป็นเรื่องการเงิน อรอบที่แล้วเป็นเรื่องของภพสุภะ โอ้โห อนาคต ปังมาก คือคนดูเยอะมาก ขอบคุณมาก คือแบบจึงต้องกลับมาทำเลยนะครับ การเงินหรือภพกระดุมพระ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันว่าราศีสิงห์มีเงื่อนไข มีอะไรยังไง ต้องไปเกี่ยวพันยังไงเมื่อดาวสถิตในภพเรือนต่างๆ อันนี้เหมือนดูฟรีเลยนะครับ แต่ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ปรึกษาดูส่วนตัวได้มีค่าครูลดราคาให้แล้วเนาะ คลิปนี้เรามาดูกันตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทางราศีลัคนาชัดจุดเดียวกันครับ ตนุราศีสิงห์ตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาว การเงินคือดาวพุธ ดาวพุธเป็นราศีกันเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระหรือการเงินครับ เห็นไหมอ่ะ หมายความว่า ดาวพุธเป็นเรือนการเงินเนี่ยเป็น ดาวเล็กๆคือเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในดาวโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ไทยนะไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์ตะวันตกจะเป็นดาวพลูโตเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นดาว ที่เป็นดาวเคราะห์วงในแทนไม่ใช่ไม่ใช่รอบนอกเนาะ ก็จะกลายเป็นว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเล็กที่สุดดังนั้นคนราศีสิงห์โชคดีอย่างหนึ่งแต่เป็นดาวดวงเล็กนะก็คือกระดุมพระกับลาภะเป็นเจ้าเรือนเดียวกันดังนั้นคนราศีสิงห์มีพื้นฐานดวงชะตาดีที่สุดในสิบสองราศีเรื่องการเงินหมายถึงคุณราศีสิงห์เนี่ย รวยไวกว่าชาวบ้านรวยไวที่สุดในบรรดาสิบสองราศีโชคดีที่สุดแต่มีคนที่โชคดีอันดับสองลงมาก็คือคนราศีกุมเขาจะรวยช้าแต่เขาจะรวยมากมากกว่าคุณอีกครับแต่เขาจะรวยช้ากว่าคุณคุณรวยไวกว่าเพราะเป็นดาวเล็กโคจรไวแต่ของเขาดาวโคจรที่เป็นการเงินจะเป็นดาวพฤหัสแล้วก็เป็นลาภะคือพฤหัสดังนั้นเนี่ยเขาจะได้โชคใหญ่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์โชคใหญ่แต่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวลวนเลเล็กๆให้เล็กๆเรื่อยๆแต่คุณต้องเก็บเก่งคุณจึงจะรวยนะจำไว้นะกระดุมพระแปลว่าการสะสมถ้าคุณไม่สะสมคุณไม่มีวันรวยครับอย่าคิดว่าเงินเดือนสูงแล้วคุณรวยนะไม่ใช่คนรวยคือคนเก็บเงินเก่งมีเงินในบัญชีมีทรัพย์สินรวมกันมันมีมูลค่าสูงไม่ได้หมายถึงเงินเดือนสูงแล้วบอกว่ารวยไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าทำตัวรวยนะครับคนที่รายได้ดีคือคนที่ทำตัวรวยแต่คนรวยจริงๆคือทรัพย์สินเงินทองรวมกันแล้วเอามากองรวมกันแล้วเนี่ยเปิดทรัพย์สินแล้วเนี่ย ธนาคารเงินสด เอ่ออสังหารวมกันเนี่ย ได้เยอะอันเนี้ยถือถือว่ารวยคือการเก็บครับคนรวยคือคนเก็บตังค์ไม่ใช่คนใช้ตังค์ดังนั้นคนยิ่งใช้จังอ่ายิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่ง รวยน้อยลงเรื่อยๆต่อให้เงินเดือนสูงก็ตามอย่างเช่นคนเงินเดือนแสนหนึ่งแต่ใช้ตลอดเวลาไม่เหลือเก็บกับคนที่เงินเดือน สามหมื่นห้าหมื่นแต่เก็บตลอดเลยเก็บเก่งมากใช้ประหยัดมากเลย คิดว่าใครจะรวย มันก็ไม่ต่างกับกระต่ายกับเต่าอะครับอย่าประมาทว่ากระต่ายมันเก่งมันกระโดดไวกระโดดสูงแล้วมันจะชนะเต่าสุดท้ายเต่าก็ชนะกระต่ายได้เขาบอกไว้ให้รู้ไว้ว่าโลกใบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ดำพลิกเป็นขาวขาวพลิกเป็นดำได้คนผิดก็เป็นถูกได้คนถูกก็เป็นผิดได้ อ่าดังนั้นเนี่ยคนเคยชั่วก็ดีได้คนดีเคยดีอ่ะก็ชั่วได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้มันไม่มีความแน่นอนเนาะดังนั้นให้รู้ไว้ว่าโลกใบนี้คือความไม่แน่นอน คือราหูคือเงาอังคารคือการเปลี่ยนแปลงการกระทำดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างบนโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่แน่นอนดังนั้นก็อย่าชะล่าใจในปัจจุบันเพราะอนาคตมันยังมาไม่ถึงอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ดาวดวงแรกดาวพุธ ไปสถิตในเรือนตนุนะครับเรียกว่ากระดุมพระตนุกระดุมพระตนุเนี่ย เป็นดาวที่ดีมากเพราะได้สามตำแหน่งเลยครับมันจะมาได้แบบเลิศมากหนึ่งคือตำแหน่งอุจจาวิราช คือตำแหน่งของดาวพุธที่เด่นเนี่ยหมายถึง มีอำนาจในการสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญา การพูดทุกอย่างจะทำให้ได้เงินได้ทองอันนี้คือโชคดีมากคือหมายถึงสื่อสารและพูดออกไปแล้วจะได้เงินได้ทองอันนี้จะได้ง่ายมีอำนาจมีน้ำหนักในการพูดสองคือตำแหน่งของราชาโชคได้มาง่ายมีคนสนับสนุนตลอดไปที่ไหนก็โชคดีไปหมดคำว่าราชาโชคคือโชคดีไปอยู่ที่ไหนก็โชคดีไปหมดได้ง่ายๆ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่ามีมหาจักรด้วยก็แปลว่าต้องวิ่งเต้นต้องลงทุนลงแรงด้วยไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายอย่างเดียวเพราะมันได้ตำแหน่งสองตำแหน่งสามคือตำแหน่งของ มหาจักรราชาโชคใช่ไหมแล้วก็อุจจาวิราชนี่แหละรวมกันดังนั้นจึงหมายความว่า รวมๆแล้วนะต้องทำบ้างแต่เดี๋ยวมันจะมีโชควิ่งเข้ามาหาคือหมายถึงคุณได้โอกาสได้ดีแต่คุณต้องลงมือทำไม่ใช่ว่าไม่ทำไม่ทำก็ไม่ได้แต่ถ้าลงมือทำคุณได้แน่ประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยอย่าเกี่ยงงอนกับการทำอย่าเกี่ยงงอนกับว่าฉันต้องนั่งตีพุงอยู่บ้านแล้วมันจะ ได้อย่าลืมว่าการใช้ชีวิตของเราทุกอย่างคือการ action ถูกปะครับแล้วจะ action เพื่อให้หาตังค์มันจะทำไมอะทำไมมันยากเย็นอะไรนักหนากับการใช้ตังค์ action ได้แต่การหาตังค์ action ไม่ได้เอองงมาสำหรับคนเนาะอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยแค่เปลี่ยนมุมมองให้สนุกกับงานคือหมายถึงว่าทำงานคือคุณคนคนนี้เป็นคนโชคดีอยู่แล้วแค่เปลี่ยนมุมมองว่า ทำงานในสิ่งที่ชอบทำงานในสิ่งที่ใช่คือถนัดทำไปสิเดี๋ยวมันก็ได้เงินปั๊บปั๊บมันก็ได้เงิน เงินมาง่ายอยู่แล้วนี่ทำไมเออสวรรค์ช่วยแล้วเรียกว่าเอ่อฟ้าส่งมาให้เราเนี่ย ให้เรามีพรสวรรค์ เราก็แค่ใช้พรแสวงเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองมันก็ได้มาแล้วง่ายๆดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองอีกทำแทบตายยังไม่ได้เลยตัวเองทำง่ายๆก็ได้ทำไมไม่ทำเนาะอะไรประมาณนี้ครับต่อไปดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนการเงินอันนี้คือไม่อดไม่อยากการเงินนะคือมาได้เรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันไม่อดไม่อยากเรื่องการเงินเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมาก็ว่าได้ครับเพราะอะไรเพราะดาวพุธเป็นเกษตรและอุดด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสองราศีเนี้ยจะต้องอยู่ตำแหน่งหมายถึงว่า องศาอยู่ที่ตำแหน่งขององศาว่าองศาเท่าไหร่ถึงจะได้อุดหรือเกษตรอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นมหาจักรจะเป็นราชาโชคจะเป็นอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีองศาอยู่ที่ตำแหน่งขององศาที่ลัคนาเกาะนะครับหรือดาวพุธไปเกาะว่ามันจะอยู่ในตำแหน่ง องศาที่เท่าไหร่มันถึงจะบอกได้ว่าเราเป็นตำแหน่งไหนเด่นกว่ากันนะครับอ่ะฝนมาแล้ว อาจจะต้องใช้ ว่าจะไปซื้อข้าวข้างนอกคือแบบ มันจะหยุดให้เราไหมเนี่ยแต่มันฟ้าสว่างอยู่น่าจะได้อยู่มั้ง อ่ะโอเคทีนี้ ขออภัยนะถ้าเผื่อมีเสียงฝนแทรกเพราะผมทำอะไรไม่ได้ผมต้องอัดตอนนี้เพราะว่าถ้าผม stop ไปเนี่ย มันมัน อ่าเขาเรียกอะไรอะวิดีโอมันจะ stop โดยอัตโนมัติแล้วผมแยกคลิปไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยก็ก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกนิดนึงเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพยายามจะพูดให้ดังขึ้นนะครับแต่คิดว่าคงยังยังไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ถ้าในคลิปเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นผมได้ยินเนี่ยจะเสียงดังมากทีนี้ เอ่อกระดุมพระเป็นเกษตรเงินทองไหลมาเทมาคนยังไม่เคยอดอยากเรื่องการเงินแต่มันอาจจะหมดบ้างนะครับแต่มันก็มาได้เรื่อยๆหมายความว่าพอมันจะหมดปุ๊บมันจะมีเหตุให้มาเอาพูดดูเหมือนกับมหัศจรรย์นะแต่ตามจริงผมเคยทายถูกด้วยนะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอย่างนั้นจริงๆเอออาจารย์แปลกมากเลยเหมือนอาจารย์พูดเลยว่าเหมือนมันจะหมดนะแต่อยู่ๆมันก็มา เออมันแปลกประหลาดมากเลยอยู่ดีมันก็เข้ามาแบบมีมี มีเหตุให้เข้ามาของการเงินแล้วแบบมีพอดีอะไรแบบเนี้ยมันหมดแล้วนะแต่มีพอดีอะไรแบบเนี้ยก็คือการเงินเป็นเกษตรอันนี้คือความมั่นคงของดาวเกษตรเกษตรคือความมั่นคงแปลว่าได้แน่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 ได้แน่นอนเพราะลาภะกรุมภะคือได้มาง่ายคนราศีสิงห์ได้เงินง่ายได้เงินได้ลาภเป็นเงินเข้าใจไหมครับก็เลยโชคดีกว่าชาวบ้านเข้าใจหรือยัง เออคนราศีสิงห์ไม่ชอบคำว่า เข้าใจหรือยัง มีมีคนมาท้วงผมสองคนคำว่า เข้าใจหรือยังเออคือแบบไม่ชอบไม่ชอบคำนี้ อาจจะหมายถึงตัวเองอ่ะชอบพูดตัวเองอ่ะชอบทำแต่ไม่ชอบฟังคือเหมือนกับเป็นการสั่งคนอื่นนะครับอืมเหมือนกับออกคำสั่งว่าตกลงเธอเข้าใจไหมอย่างเงี้ยคือจำจี้จำชัยอ่ะเหมือนกับ เป็นอาการสั่งนะครับประมาณนั้นนะ คนสิงห์จะไม่ชอบเพราะตัวเองชอบทำแต่ไม่ชอบให้คนอื่นมาพูดกับตัวเองแบบนี้เหมือนผมเป็นคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนที่แบบ เราจุกจิกกับคนอื่นแต่คนอื่นอย่ามาจุกจิกกับฉันเพราะถ้าจุกจิกกับฉันฉันไม่ฉันไม่โอเคฉันไม่ไหวแต่ถ้าเบื่อฉันจุกจิกคนอื่นได้อะไรแบบนี้ผมก็เข้าใจผมเข้าใจคุณนะแต่ว่ามันพูดไปแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าอย่าคิดมากผมไม่ได้ว่าคุณผมแค่ แค่คือมันเป็นตัวของผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะจิกกัดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับต้องต้องเข้าใจแต่ไม่ได้เป็นเป็นการที่แบบหมั่นไส้หรืออะไรไม่ใช่ครับก็หวังดีนั่นแหละแต่หมายถึงว่าบางทีผมอาจจะพูดให้มันออกอรรถรสหน่อยเพราะว่ามันอาจจะไม่น่าเบื่อไงเพราะบางทีพูดไปแล้วมันน่าเบื่อผมก็พยายามพูดจาให้คุณแบบดึงสติกลับมาบางทีคุณอาจจะฟังแบบเรื่อยๆเปื่อยๆไปไม่ได้อะไรแต่พอเวลาพูดอะไรที่มันแบบเออมันรู้สึกมันจะได้กลับมาไงสติมันจะได้อยู่กับเขาเรียกโฟกัสนะครับเออไม่ได้โฟกัสกันอยู่กับตรงนี้ต่อเนาะ อ่ะประมาณนี้ขออภัย ก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะแต่ว่ามันมันมันพูดไปแล้วอะเนาะประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูกันต่อที่ดาวพุธอยู่ในเรือนสหชะอยู่ในราศีตุล ดาวพุธอยู่ในสหชะเนี่ยระวังอย่างหนึ่งคือมันดีนะแต่ระวังอย่างหนึ่ง เอาเอาดีก่อน ดาวพุธในสหชะคือการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเนี่ย จะเกิดเงินแปลว่ายิ่ง connection มากยิ่งดียิ่งมีเพื่อนก็ยิ่งมีเงินเข้ามานะครับมันได้โชคลาภจากการติดต่อการสื่อสารนะครับทำอาชีพเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารได้เงินเลยได้เงินดีจำไว้นะครับทำงานให้ได้เกี่ยวพันกับการเงินแล้วเราจะรวยไม่ใช่ว่าไปทำงานที่แบบฟ้าส่งมาให้ฉันมีพรสวรรค์แต่มันไม่ได้เงินอ่ะเออมันมีนะอย่างผมมาก่อนหน้าเนี่ยทำงานที่ชอบแต่มันไม่ได้เงินแต่งานที่มันไม่ใช่ไงถ้าทำงานที่ชอบแล้วมันใช่ด้วยอ่ะมันจะได้ตังค์เข้าใจป่ะครับต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินถึงจะได้ต่อให้ไม่ชอบก็ต้องทำเพราะไม่งั้นก็จะไม่มีเงินโอเคนะยกเว้นคุณรวยมาแต่เกิดอยู่แล้วมีมรดกอยู่แล้วอันนั้นไม่ต้องก็ได้ไปทำสิ่งที่ชอบละลายทรัพย์ไปเลยก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยคุณก็มีต้นทุนอยู่ถูกป่ะครับแต่ถ้าคุณไม่มีต้นทุนอ่ะคุณเกิดมาก็เป็นลูก เอ่อพ่อแม่เป็นชาวไร่ชาวนาแล้วจะไปทำงานที่ชอบแต่ไม่ได้เงินก็ก็อดตายอ่ะถูกป่ะครับอันนี้พูดตรงๆก็อดตุยดังนั้นเราก็ต้องพยายาม เอ่อทำงานที่ ได้เงินดีกว่าถึงจะไม่ชอบก็อดทนทำไปก่อนให้ได้เงินก่อนแล้วค่อยไปทำในสิ่งที่ชอบทีหลัง ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนหมอฤทธิ์เดอะสตาร์นะครับ เขาเคยบอกว่าพ่อแม่อยากให้เป็นหมอแต่ตัวเขาเนี่ยชอบรักการบันเทิงหมายถึงว่าอยากเป็นนักแสดง เขา เขาก็มาแสดงด้วยเนาะแล้วก็เป็นหมอด้วยคือเรียนหมอก่อนแล้วเขาก็อ่ะได้มาทำตามความฝันอ่ะแล้วบังเอิญว่า เป็นเดอะสตาร์ใช่ไหมก็ก็มีชื่อเสียงขึ้นมาก็เลยกลายเป็นได้ทั้งสองแล้วเขาก็ใช้ผนวกกันดีมากเลยคือเขาใช้ชื่อเสียงของเขาอะที่มีอะ ไปโปรโมทคลินิกของตัวเองอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ทำให้คือเป็นคนดังไงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถูกป่ะครับเพราะมีชื่อเสียงนำละเห็นไหมดวงเขาอาจจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนกับว่าชื่อเสียงนำแล้วทำให้การเงินตามมาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามีพ่อแม่คือไม่ทำในสิ่งที่ไม่ได้ต้องการไม่ได้สิ่งที่ชอบแต่ก็ต้องทำเพราะพ่อแม่เป็นคนแบบเสี่ยมให้ทำคือคือผมสงสารคนเหล่านี้มากเลยครับเพราะว่า คือโชคดีอย่างหนึ่งพ่อแม่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดแต่มีอย่างหนึ่งที่ที่ดีมากก็คือเขาไม่เคย ไม่เคยบังคับเรื่องการเรียนขอแค่ผ่านพอขอให้ผ่านจบปริญญามาพอเพราะว่าเรามีกงสีทำการค้าอยากให้มาทำต่อก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขอแค่จบมาก็พอหมายถึงจบตามเกณฑ์ของทางรัฐบาลบอกอะก็คือมหาลัยนี่แหละจบมหาลัยพอ คือเกรดได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรขอแค่ไม่ไม่แย่เกินไปอะไรประมาณเนี้ยพอแค่จบแล้วมันโอเคพอไม่ต้องสวยก็ได้อะไรแบบเนี้ยเออนี่คือข้อดีที่ที่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วเราก็จบตามเกณฑ์แล้วเราก็ได้โอเคตามนั้นพอดีเพราะเขาบอกเลยว่าถ้าไม่จบตามเกณฑ์นะต้องใช้เงินเรียนเองนะเออเราก็ต้องจบตามเกณฑ์ครับเพราะไม่งั้นเราก็ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองอ่ะเพื่อที่จะเอามาเรียนแล้วตอนนั้นมันก็ยากด้วยอะครับอืมมันเรายังไม่มีเงินเนาะหาเงินยังไม่ได้เลยนั่นแหละประมาณนั้นผมเพิ่งมาหาเงินได้ตอนอายุสามสิบสองเองอะครับก็คือทำตรงเนี้ย คือได้เงินจริงๆจังๆอ่ะเออแต่ว่าก็ภูมิใจตรงที่ว่าเราไม่ได้มีเงินทุนอะไรเลยกับพ่อแม่มาคือมันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่ที่ติดมาจากพ่อแม่ตอนแรกอ่ะแต่เรามาทำตรงเนี้ยคือไม่มีต้นทุนแทบไม่มีต้นทุนเลยเพราะทุกอย่างมันคือคือโน้ตบุ๊กเราก็มีอยู่แล้ว เอ่อไฟเราก็ใช้กับพ่อแม่อยู่แล้ว แล้วก็เอ่อ อะไรแบบเนี้ยมันมันมัน มือถือก็มีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยครับก็ก็ทุกอย่างก็ก็เลยไม่ต้องซื้อมันก็เลยทำได้เลยคือแบบแทบจะไม่มีค่าลงทุนอะไรอาจแต่อาจจะว่ามีการไปเรียนอะไรเงี้ยมีมีเศษตังค์ซื้อหนังสือซื้ออะไรเงี้ยยังมีบ้างนะครับแต่ว่าถือว่าน้อยถือว่าต้นทุนครั้งเดียวอะจบเลยไม่ต้องแบบซื้อมาขายไปเหมือนพวกทำอาหารเนาะอะไรเงี้ยมันก็จะของเสียของอะไรไปเรื่อยมันก็จะแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะเออนั่นแหละก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ถือว่าโชคดีหน่อยแล้วก็ทำให้มีเงินมีทองได้ทุกวันนี้ก็มีกินมีอยู่โดยไม่ต้องพึ่งพ่อแม่แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็หยิบจ่ายใช้สอยช่วยพ่อแม่ไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคก็ก็ถือว่าเออมันตั้งตัวได้หลังจากอายุสามสิบสองปีไม่ได้ตั้งตัวได้หรอกแต่หมายถึงเริ่มมีตังค์นะครับอายุสามสิบสองปีนะช้ากว่าชาวบ้านเขาหน่อยอืม โอเคทีนี้ แต่ดีที่เรายังไม่ตกงานไม่เคยตกงานตั้งแต่นั้นมายังไม่เคยตกงานอันนี้คือข้อดีนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้รวยเหมือนชาวบ้านอาจจะไม่ได้เงินเยอะเหมือนชาวบ้านอะไรประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูที่ดาวพุธในเรือนพันธุอันนี้ดีที่สุดนะครับพันธุในเรือนอ่าขอโทษกระดุมพระเป็นเรือนพันธุดีที่สุดเพราะมันเป็นการเงินไอ้หมายถึงในความคิดผมนะเพราะว่าพันธุคือความมั่นคงพอดาวการเงินมาตกในพันธุแปลว่าเงินมั่นคงก็แปลว่าคนคนนี้โชคดีมาแต่เกิดเลย หมายถึงพ่อแม่มีเงินมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดเลยอ่ะเออพ่อแม่เป็นขาขึ้นมีเงินมีทองแล้วมีเราพร้อมอ่ะคือหมายถึงว่าเราเกิดมาตอนที่เขาพร้อมพอดีอันนี้คือโชคดีมากมีเงินมีทองคาบเงินช้อนช้อนเงินช้อนทองมาเกิดไม่พอแถมยังตัวเองก็ดีด้วยเพราะว่ากระดุมพระพันธุหมายถึง ถ้ามีพื้นที่มรดกอะไรที่ได้มาปุ๊บเนี่ยเอาไปขายอย่างน้อยไอ้คืออันนี้เป็นเกณฑ์ลักษณะของการขายหมายถึงขายแล้วได้ตังก้อนหนึ่งก้อนใหญ่มากคือได้เงินจากอสังหาเป็นคนที่แบบเนี่ยลาภะ ได้โชคลาภเป็นอสังหาแล้วยังเอาไปขายได้เงินด้วยแต่ มัน เอ่อไม่ได้หมายถึงอาชีพนะครับถ้าเป็นอาชีพต้องไปดูดาวอสังหาด้วยประกอบนะครับแต่อันนี้หมายถึงจะได้เงินจากการซื้อขายอสังหานะครับอันนี้เป็นลักษณะที่ดีเนาะก็ถือว่า ถ้าใครมีมรดกก็ปล่อยเช่าไปก็ได้เป็นลักษณะนี้ก็ได้เงินได้ทองเหมือนกันจะขายก็ได้จะเช่าก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ายุคนี้เป็นยุคที่ขายยากถ้าเช่าจะง่ายกว่านะครับต่อไปดาวพุธอยู่ในเรือนปุตตะอันนี้อยู่ในตำแหน่งตรีโกลัคนาเมื่อกี้อยู่ในตำแหน่งเกณฑ์ลัคนาเกณฑ์ลัคนาจะดีแต่ตรีโกลัคนาก็ดีแต่อ่อนลงมานิดนึงปุตตะเนี่ยแปลว่าเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆแปลว่าเด็กดังนั้นหากินกับเด็กครับอย่าอย่าดูถูกนะหากินกับเด็กรวยนะแต่ต้องเก็บเงินเก็บเงินให้เป็นแล้วจะรวยแล้วก็ปุตตะกระดุมพระเอ่อขอโทษครับกระดุมพระปุตตะหมายถึง การลงทุนเงินเอาไปลงทุนก็จะได้เงินกลับคืนมาแต่ต้องไปดู ดาวปุตตะไปอยู่ที่ไหนด้วยนะครับทุกอย่างต้องตามไปดูด้วยนะว่าเจ้าเรือนมันไปอยู่ที่ไหนถ้าเจ้าเรือนอย่างเช่นพันธุมาดีแต่พันธุไปตกอริอย่างเงี้ยมันก็ทำตัวเองทั้งนั้นนะครับเออหรือไม่ก็อะที่ว่าได้เงินได้ทองจากอสังหาแต่ก็ต้องเป็นหนี้ในการได้มันมาก่อนถึงเอาไปขายในภายหลังได้อ่าอะไรประมาณนี้ก็คือต้องเหนื่อยก่อนแล้วถึงจะสบายทีหลังก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับอยู่ที่ว่าดาว ไปตามสืบด้วยว่าดาวไปอยู่ที่ไหนนะครับทีนี้ได้เงินมาเรื่อยๆเล็กๆลงทุนก็จะมีเงินมีทองแต่อย่าปุตตะอรินะ <laughs> ไม่งั้นก็ ทำไปก็เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำก็อย่าลงทุนดีกว่าเพราะว่ามันมีแต่เจ๊งทีนี้ดาวพุธในเรือน อริกระดุมพระอริคนนี้ถูกปั๊มหน้าผากมาแต่เกิดเลยครับว่าเป็นดวงหนี้สินหมายถึงเป็นต้องเป็นหนี้สินแน่ๆคนคนนี้การเป็นหนี้สินไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่าเกลียดอะไร ถ้าเป็นหนี้ที่มันก่อเกิดประโยชน์แต่ถ้าหนี้ที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์จะเป็นวงจรอุบาทดังนั้นอย่าทำให้เกิดวงจรอุบาทเด็ดขาดคนเหล่านี้ให้กระ ทำในหนี้ที่ก่อเกิดประโยชน์เท่านั้นครับแล้วเราจะไม่เป็นหนี้ระยะยาวจะได้แบบไม่มีปัญหาแต่หนี้มันจะมาตลอดเลยนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมาครั้งเดียวแล้วจบอย่าคิดว่ามาทีเดียวแล้วจบนะครับและอาจจะเป็นคดีความเรื่องการเงินฟ้องร้องเรื่องการเงินได้ด้วยนะถ้าเป็นดาวร้ายมาเบียดเบียนหรือเรียกว่ามีดาวคู่ศัตรูร่วมนะครับต้องระมัดระวังด้วยเนาะในสำหรับคนที่ได้กระดุมพระอริหรือดาวพุธในเรือนอรินั่นเองเดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้าคือปัตตานีถึงวินาศในเรื่องของการเงินต่อครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามบริจาคกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ